ยแถวไม่มียุบเลย เมื่อเช้าแถวยังไม่ถึงนี่เลย ตอนนี้นู้นเลยหน้าเอ็กซเรย์ฝั่งซีไปแล้ว แถว แล้วก็แถวตั้งรอเข้าลานดินอีก มันติดเหมือนเขาไม่ปล่อยรถเข้าหรือไงก็ไม่รู้ ไม่เห็นมันรถมันเบาเลยรถแบบนี้จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันน่าจะเบามั่งรถนี่เล่นไม่มีเบาเลยอ่ะมีแต่เพิ่มขึ้นหางแถวยาวไปเรื่อยเนาะโอ้โห มันก็แย่คนขับรถแล้วอย่างเงี้ยไปกินข้าวกินน้ำกันไหนเนาะ โอ้ยสภาพนี่วันวันหนึ่งก็คืนหนึ่งเลยจะได้ลงตู้อ่ะ